น่ารักอะไรเบอร์นี้ สดใสอะไรเบอร์นี้ แบบที่ฉันไม่เคยพบไม่เคยจะเห็นมาก่อน โชคดีของฉันคนนี้
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
ลอนดอนโลกเอียง โต้งพลอยสวีทหวานทำเอาลอนดอนเนี่ยโลกเอียงช็อตนี้ทำเอาคนโสดตายเรียบ เรียกว่าเป็นคู่ที่คลั่งรักหนักมากนะคะสำหรับคู่รักใหม่ป้ายแดงของวงการบันเทิงนะคะ อย่างนักแสดงสาวพลอยเชอร์มาน และแรปเปอร์หนุ่มคนดังอย่างโต้งพิทวัฒน์พฤกษกิจนะคะ หรือว่าโต้ง 2P พอมักจะตัวติดกันตลอดนะคะ แถมยังมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟินจิกหมอนอยู่ตลอด จนแฟนๆนะคะจะต้องแห่แซวเลยค่ะว่าคลั่งรักเวอร์โดยทั้งคู่นะคะก็ได้บินลัดฟ้าเที่ยวลอนดอน และมักจะมีช็อตหวานนะคะ ผ่านสตอรี่ออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ฟิน และล่าสุดนะคะโต้งและก็พลอยเนี่ยก็ได้สลับกันปล่อยช็อตหวานสุดคลั่งรักนะคะ ผ่านสตอรี่ส่วนตัว เป็นโมเมนต์ที่บอกเลยนะคะว่าลอนดอนโลกเอียงไปเลยค่ะ เมื่อแฟนสาวอย่างพลอยเชอร์มานนะคะ ได้ขี่หลังแฟนหนุ่มโต้ง 2P ทำเอาตัวมัมตัวมารดาอย่างพลอยนี่น่ารักแบ๊วๆไปเลยค่ะท่านผู้ชม ซึ่งช็อตนี้นะคะก็ทำเอาคนโสดเนี่ยตายเรียบไปเลยค่ะ บอกเลยว่าเป็นภาพที่ดูแล้วเนี่ยอบอุ่นมากเลยค่ะ แม้แม้แม้เขาก็รักกันอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ